สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
โยนโคนของแสลง
วันนี้นะครับก็จะมีแต้มนะครับ โยนโคนของแสลงนะครับที่ คู่ต่อสู้นะครับเขาลอยโคนมาให้ นะทางเรากินเลยนะครับแต่เรา ไม่รับกินไม่รับซื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนะคู่ต่อสู้เขามีแต้มสวยๆมาให้รับชมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแอป Thai Chess Duel อีกเช่นเคยนะครับหัด จับคู่มาเจอกับคุณหัดเล่นเฉยๆนะครับโอ้โหหัดเล่นเฉยๆนะฮะแต้ม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด แบบนี้ไม่หัดเล่นแล้วนะครับนะ แหม ชื่อหัดเล่นนะแต่แต้มเยอะจังนะครับวันนี้ช่างยันก็มากับม้าโยงขวาอีกเช่นเคยนะครับนะ ก็เป็นรูปร่างรูปทรงที่ เราบอกกันนะครับเกือบทุกๆคลิปนะครับเป็น ที่ แต้มที่เรานะเป็นรูปที่เราถนัดนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกับม้าโยงขวาด้วยกันแล้วก็นะครับของชอบนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ทางสีขาวนะครับก็เป็นคุณหัดเล่นเฉยๆนะครับ เปิดเป็น ม้าโยงขวามาเหมือนกันนะครับแต้มนี้เขากินตัดเข้ามาด้านในนะครับนะ แล้วก็เปิดเป็น โคนเทียม อ่าโคนเทียมเม็ดนะครับ ผมก็เป็นรูปร่างของโคนผูกเม็ดนะครับนะ แต้มนี้เขาก็พยายามจะ ใช้โคนเลื้อยขึ้นมานะครับผมดูแล้วก็มันยังไม่มีประโยชน์อะไรนะครับนะโคนก็จะมาติดอยู่ด้านข้างเฉยๆนะครับ ก็เอาเรือมากดขุนเข้าไว้ก่อนนะครับนะทำท่าทำทางไว้ก่อนนะฮะ กดขุนเข้าไป แต่นี้เขาก็กางปีกม้าออกมาเลย นะ ก็พยายามนะเปิด โจมตีหน้าบ้านเขานะครับนะตรงนี้ ก็ยัดโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่งนะครับ คู่ต่อสู้เขาจะหลบเราไหมนะ ถ้าหลบ นะ แต้มนี้เขาหลบเรานะครับ แต้มนี้เขาหลบเรานะ จริงๆมีแต้มที่เอาเบี้ยแทงก็ดีนะครับนะเบี้ยแทงม้าก็ดีเขากิน นะแล้วก็เราก็จะได้สูงนะเอาโคนขึ้นไปต่อ ต่อโคนก็ได้นะครับ แต่แต้มนี้ก็เอาโคนขึ้นไปนะครับหวังสามเบี้ยตรงหน้า หน้าขวามือเนี่ยด้านขวามือนะเขากินตัดเข้ามาแล้วก็กินตัดเข้าไปนะครับ เขาแทงเม็ดแต้มนี้ก็ให้เขาให้เขา กินเม็ดไปเลยนะครับนะผมก็ เอาแต้มเดิมนะฮะที่อย่างเมื่อกี้ที่ว่าจะเอา เบี้ยตัวนี้นะแทงม้าก็เอาเบี้ยแทงม้าครับแลกกันไปนะ นะ ม้าเขาก็ต้องหนีก่อนนะครับตัวเล็กตัวใหญ่โอ้โหเขากินวัดใจนะครับแต้มนี้นะเขากินเม็ดเราแล้วเราก็กินนะได้เม็ดคืนนะครับ นะ เขากินม้าก็ ก็เท่ากับไปกลับก็เท่ากันนะ นะเขาก็ต้องกินม้ากลับคืนเข้าไป นะครับก็ไปกลับก็เท่ากันนะครับก็ยังยังดีหน่อยนะยังค่อยยังชั่วยังไม่ขาดทุนนะครับแต่นี้ก็ต้องเอาขุนกินเข้าไปนะครับ นะครับเพื่อนๆแล้วก็เม็ด เอ่อเบี้ยหงายเราก็ เดี๋ยวเอาเบี้ยหงายกลับมามา มากลับมาได้นะครับ แต่นี้ก็มีอยู่เอาโคนเอาขุนกับเอาม้านะครับ ก็ดูแล้วนะเอาม้ากลับมาดีกว่านะครับมากินนะมีจังหวะที่จะขึ้นไปอีกได้นะฮะ แต่นี้เขากินตัดออกมาด้านนอกเราก็กินตัดเข้าในนะครับนะ ก็เป็นชั้นเชิงของหน้าเบี้ยอีกอยู่เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็ เขาชวนตีนะชวนแรกผมก็พยายามแทงม้าให้เขาเสียหลักนะครับ นะให้ม้าเขาเสียหลักกลับไปนะ นะแต่นี้เขาพยายามจะขึ้นเอาม้ามาโจมตีเบี้ยงเบี้ยหงายเรานะครับ คู่ต่อสู้จะ เปิดเบี้ยขึ้นมาอีกแล้วนะครับจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะมา ได้เบี้ยหงายอีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ผมก็ต้องเอาเรือมากันกันไว้ก่อนนะครับ เมื่อเรือมากันแล้วนะครับก็มีจังหวะที่เอาม้านะครับไปจับเบี้ยเขานะฮะเบี้ยคว่ำแล้วก็เบี้ยหงายด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องพยายามมองไว้ก่อนนะฮะ นะ คิดไว้ก่อนล่วงหน้านะครับแต้มแบบนี้ ซึ่งคู่ต่อสู้ก็ อย่างอย่างน้อยๆก็ต้องมีเสียหนึ่งตัวนะครับ เขาใช้ม้ามาจับเบี้ยคว่ำเราอีกแล้วนะครับแต่เราก็ ยังไม่ได้กินนะเรากินก่อนเขากินลุกเรากินเรือ เขาขยับเรือเราก็ต้องขยับม้าอีกทีนะ เสียดายม้านะครับ ตัวแต้มนี้ก็ต้องเอา ขุนขึ้นไป ไปผูกนะไปผูกเบี้ยคว่ำไว้ก่อน จะดีกว่านะฮะ ว่าแล้วก็ไปครับ ขุน ขึ้นไปผูกก่อนนะครับ เบี้ยคว่ำกับเบี้ยหงายนี่มีโอกาสที่จะต้องเสียตัวใดตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับนะ ก็ต้องดูนะครับ โอ้โหเขาพยายาม ละลายโครงสร้างตรงหน้าเบี้ยนะตรง center ออกให้หมดนะฮะ อาจจะกินลุงกินลุกเข้ามานะครับ นะ แต่นี้เบี้ยคว่ำเขาก็ยังไอเบี้ยหงายเขากลับไม่ได้นะผมตัดสินใจเอา เอาเรือกินเลยนะครับนะ เราก็ได้ตรงกลางด้วยนะเราได้ center ตรงกลางด้วยนะ ถ้าเขาใช้เรือกินแล้วก็ใช้ม้ากินนะเขาใช้เรือกินแล้วก็ม้ากินนะครับ เขาเรือมากดก็ โดดหนีนะ แต่ตรงนี้เขาก็พยายามจะเสริมตัวกลางเข้ามานะครับผมก็เอาม้านะ ไปจับเบี้ยคว่ำไว้ก่อนนะครับนะ เพื่อ ให้เขาเสียจังหวะนะ เขาจะต้องไปคุ้มก่อนโอ้โหแต้มนี้เขาไม่คุ้มเลยนะฮะ เขาไม่คุ้มด้วยนะเขาให้เรากินเลยนะครับ หมากรุกนะฮะ ถ้าเรากินแต้มนี้นะครับนะเขาใช้เรือมามากดตรงม้าเราก็เสียเบี้ยคว่ำอยู่ดีนะฮะ เราก็ไม่ได้เปรียบไม่ได้อะไรนะครับตรงนี้นะ ผมก็เลยยังไม่กินนะครับนะแต้มตรงนี้ก็กันเขาไว้ด้วยนะ เรือเขา จะมาตีลูกก็ตีไม่ได้นะมีม้ายืนยืนอยู่นะครับ ดูแล้วแต้มนี้ก็พยายามนะเดี๋ยวเอาเบี้ยกลับมายืนตรงกลางนะครับมาแทงโคนได้นะครับ นะ เอาเบี้ยกลับมามาหวังว่าอาจจะแทงโคนได้ไม่ก็โคนก็อาจจะต้องกลับไปนะครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้เขาก็ตีลูกไม่ได้นะครับ ขุน ตีลูกขุนไม่ได้นอกจากเอามาจับโคนก็ เอาเรือมาจับโคนก็หนีโคนเข้าไปนะ โอ้โหเขาละลายตรง หน้าเบี้ยตรงนี้เลยนะ ถ้าเราเอาเม็ดเอาเบี้ยหงายแทงมาไอ้แทงโคนเขาก็กินลูกก่อนนะครับ แต่นี้ก็ ดูแล้วก็ วัดใจนะครับ กินเข้าไปเลยดีกว่าไหม เพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นต่อเรื่องเบี้ยหงายนะฮะกินเข้าไปเลยครับ เขาใช้ โคนขึ้นมานะ แต่นี้ผมก็เลยเอาเบี้ยกลับมานะครับนะ โอ้โห คู่ต่อสู้โยนโคนเข้ามาแต้มนี้นะครับเพื่อนๆฮะ นะเล่นหมากรุกก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะเขาโยนขึ้นมาให้ฟรีนี่ก็ต้องดูว่า ฟรีแล้วก็เขามีอะไรไหมอ๋อมาเขามาตีลูกคาดเราได้นะครับก็ หาจังหวะเดินหนีอย่าให้ อย่าให้ลูกคาดนะอย่าให้เจอตำแหน่งคาดนะครับ ก็หลบไปนะครับ นะ อืมหืมมีแต้มโยนแต้มลอยนะครับนักหมากรุกที่ดีก็ต้องมีลักษณะนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้ก็ใช้ม้ามาจับ มาจับเรือก็ขยับเรือหนีนะครับนะขยับเรือหนีออกไปก่อนนะฮะไปจับเบี้ยเขา เขาก็ต้องเป็นห่วงนะครับ อืมแต้มตรงนี้เขาก็ตีลุกเข้ามาอีกนะฮะตีลุกเข้ามาก็ หลบไปครับนะตรงนี้เรายังพอหลบได้นะครับ หลบไปครับ ม้าที่จะกินเบี้ยคว่ำเนี่ยมันอย่างไรมันก็กินได้อยู่แล้วนะครับ แต่หาจังหวะดูก่อนนะครับ แต่นี้เขาก็ไปผูกนะ บุกผูกเบี้ยคว่ำเข้าไปก่อนแล้ว แต่แบบนี้ก็เรามีเปรียบเรื่องเม็ดนะฮะ มาเบี้ยคว่ำอีกโอ้ ดูจังหวะดูตาเดินก็แต้มนี้ก็เอา โขนขึ้นไปนะครับโขนเดินขึ้นไป เนี่ย โขนเดินเข้าไป เขามาต่อมาเลยเหรอฮะ ต่อมาก็ กินเข้าไปเลยครับนะกวบเข้าไปนะ เขายิงต่อเขายิงหมดอาวุธนะครับเรามีตัวเดิน เดินได้แล้วก็โครงสร้างของตรงหน้าเบี้ยเขา ก็มันจะแตกนะครับโคนก็ต้องผูกเบี้ยด้านขวามือนะ แต่นี้เราก็มีตำแหน่งนะมีทางเดินนะโคนเลื้อยขึ้นไปได้แล้ว ก็ต้องดูนะว่า คู่ต่อสู้เขาจะมาแบบไหนนะมาแต้มนี้ก็ตีลุกเข้าไปนะ ตีลุก ไม่กินนะครับเรือนะไม่กินนะครับเพราะเรือกินแล้วนี่ หมดอาวุธนี่ชนะกันยากนะครับนะ ตรงนี้เขาก็เอาเรือออกก็ตีลุกเข้าไปอีกนะครับอือหือ แต้มตรงนี้ก็ ขุนเขาออกไม่ได้แล้วนะครับนะก็ขุนขึ้นไปนะครับพยายามขึ้นไปบีบนะมีเบี้ยหงายด้วยนะครับ เบี้ยสองตัวด้านขวามือนี่เราทิ้งได้นะครับ แต้มนี้เขามีตีลุกต่อก็กินสองก็แพ้นะครับ อ่า เขามาผูกไว้นะมาผูกไว้แต่นี้ก็ เอา เอาอ่า เรือมากินเบี้ยครับ ก็ตีลุกอีกก็ขึ้นไปนะเดี๋ยวเรือเรือกินเบี้ยนะตอนนี้เขาหมดหมดตาลุกแล้วนะครับ ขุนอยู่ตำแหน่งไม่ดีแล้วนะครับ โอ้เขาจะจับกินสองก็ปล่อยนะฮะกินเข้าไปเลยนะ กินเบี้ยฟรีเข้าไปก่อนนะกวบเข้าไป เขากินนะเขาใช้โคนกินเราก็ตีลุกเข้าไปทีนึงก่อนนะฮะ เขาปิดอ๋อปิดแต้มนี้ก็สวยงามครับโคน นะ ลุกเข้าไปนะครับ เปิดไม่ออกกินไม่ได้นะฮะ ก็ลุกเข้าไปกินเรือก็แต้มนี้ก็น่าจะจบนะครับ ออกคู่ต่อสู้นะฮะ กดออกไป นะออกไปเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะฮะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ช่างยันด้วยนะครับนะ แล้วก็ไวๆนี้มี การแข่งขันหมากรุกที่ กรุงเทพนะครับ นะ ศึก เซียนประจันบานนะครับนะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่างยันและก็ลูกสาวด้วยนะครับ ก็จะไปแข่ง ในรายการนี้ด้วยนะ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย